มาเจอพ่อเหวียนที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านนาฝาย พ่อเหวียนครับสวัสดียามมื้อเช้าคุณพ่อทักทายพี่น้องทั่วโลกร่วมกัน
สวัสดีครับ
บอกพี่น้องแน่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่พ่อ
มื้อนี้วันที่20บอกครับ
20 ธันวาแล้วเตี่ย
20ครับ
อีก11มื้อก็สิ้นปีแล้ว
ครับ
มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาเช็คราคางัวอยู่ไสครับมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้เฮาอยู่ตลาดนัดบ้านใดครับ
ตลาดนาฝายครับ
ตำบลหยังพ่อ
ตำบล
ตำบลหยังเอา
เอา ก็ตำบลนาฝายบ่ก็บ่แม่นจัก
แต่ว่าตำบลหยัง ตำบลนาฝายครับ
นาฝาย
อำเภอเมืองชัยภูมิ
เจ๊ผม
พ่อเวียนได้หยังมามื้อน่ะ
ได้มาสองตัวครับ
สองตัวเป็นสาวกับเป็นแม่เจ้ถือว่าเป็นแม่ลูกกัน
สาวเบิดทั้งสาวเบิดครับ
เอาสาวใหญ่สาวน้อย
สาวนี้สาวน้อย
แล้วมื้อนี้เขาที่เปิดจะเด็กคุณพ่อ เปิดเป็นเลี้ยงหรือเปิดเป็นเนื้อ
เปิดเป็นเนี้ยก็ได้เปิดเลี้ยงก็ได้ครับแม่สาว
อ๋อแสดงว่าสองตัวนี้เอาเป็นเรื่องก็ได้เอาเป็นเนื้อก็ได้แต่ว่าราคาที่ไหนพ่อที่เปิดเป็น
ครับ ครับ ราคาตัวละ17ครับ
ตัวละ17
ตัวละ17,000
17,000
ครับ
สาวน้อยหัวโล้นตัวนี้คุณพ่อเราจากปีแล้วนะเนี่ยนะหนังเราอยู่ใกล้ๆเขานะ
หัว ปีปลายๆครับ
โอ้ อีหลานี่สูงร้อย
ครับ
ไปแปะซี่ได้ยี่ดอก
110 ครับ
ตี35ท่านนะพ่อเวียนเนาะ
ครับ
ที่เป็นโทนเหลืองๆรายละ17วะเตี้ย
ครับ ตัวละ17
เออตัวละ17แต่มึงพ่อว่าพี่มาเบิ่งสาวไง โอ้ล่ะเอาเครื่องดำทั้งสองตัวนั่นนะพ่อเวียน
ครับ
อีหลานังเขานี่ ก็ท่องเป้าตินะพ่อ
ท้องเป่าท้องเป่า
อ๋อ
ตัวนี้มีอายุเนี่ยครับ2 ปีไป
เอาเขายังบ่ขึ้นไปจากเทื่อเตี้ย
ยังบ่ขึ้นครับ
อ๋อเขาขึ้นซ่า
ครับ
อีหลานนี่ก็สูงสูสีกันรายละ17มาพ่อเวียนเอาเบอร์มาเนี่ยพ่อมา
0821456715
พี่น้องก็โทรถามแล้วเบิ่งนะครับว่าท่านได้ขายหรือยังเพราะว่าพี่น้องในห้อยก็มาต่อกับเราอยู่พากันอยู่หลายบาทอยู่เพื่อเราขายก่อนถ้าบ่ขายก็ต่อเราท่านบ่ขายก็ส่งให้พี่น้องเลยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
พูดถึงท้ายก็ดีได้อล่ะพ่อเนาะ
ท้ายดีท้ายดีครับ
ท้ายดีของเราอยู่น้อยเขียนเนาะ
บ่มีตำหนิ
ท้ายดีอยู่
ขายดีเครื่องดำ
เครื่องดำ
ห้องแพงว่ะ
วางสั้นเตี่ย ต่อเหล่าได้ครับ
ไอ้ซะตัวนี้เท่าไหร่วะอีไหนราคาเดียวกัน อีกแล้วสองหมองแล้วไปถามราคาเดียวกันเนี่ย
ก็ราคาเดียวกัน
ว่าเท่าไหร่
ก็17เนาะ
หนุ่มซีอยู่ด้วยครับอีหลานี่ก็ได้
เอาทั้งคู่น่ะตัวละ17
ห้อยเชียนไอ้เขาโพน้อยนึงนี่ ถ้าเขาใหญ่ขึ้นเต็มงัว
ขึ้นอยู่ครับขึ้น
โพอยู่เนาะแต่ก็ที่ว่าโพหลายเท่าอีหลานั่นดอกเนาะคือที่สูสีคันเป็นงัว
คือ พอ ถ้าอายุทำกันก็จะประมาณ
บ่แน่เนาะ
ขึ้น
อายุหลายกว่า
เขาขึ้นก็ได้กกเขาใหญ่คือกันนั่นน่ะเรียกเขางาม
อ๋อ แต่ว่าพูดถึงเนื้อหนังแล้วก็โออยู่พอใช้ได้อยู่ดอก
ได้ตัวได้ทุกตัวเลยนะ
แต่ว่า อยู่กับราคาด้วยครับ มาเจียวห้อยเชียนบ้านหนองนกเขานะครับอยู่ตำบลนาฝายใกล้ๆตลาดบ้านเราอ่ะห้อยเชียนครับ
ครับผม
ทักทายพี่น้องทั่วโลกล้ำกัน
ครับ
มาเรียกมาเมื่อไหร่มาบอกพี่น้องนะ
ได้มาสองครบเนี่ยครับ
นี่กับนี่เป็นแม่ลูกกันติเขากำลังเบิ่งกันนะ
เป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย
ลูกสาว
ครับ
ลาตอนนี้เขาพาดจากตัวแล้วห้อยเชียน
อันนี้เขาได้ตัวเดียวนั่นครับเนี่ยบ่
ตัวท้องตอนนี้เนี่ย
ทันทับครับเลยนะ
เตี้ยเอาลูกเขาคือตัวใหญ่แล้ว
เขาลูกแรกเขาก็ลูกหางหน่อย
โอ้ที่เป็นไทยใหญ่เขามันบอกครับนะ
ไทยไงไทยไง
130ที่ฮอดบ่เนาะเนี่ย
อยู่ประมาณนั้นน่ะ
เนาะ
ครับ
ลูกเป็นลูกสาวลูกสาวนี่เป็นมั่นนะครับเนาะผสมมั่น
เป็นมั่นผสมมั่นไว้
ห้อยเชียนเท่าไหร่ครับ
เอาผมนี่ว่าไว้19,000คุยกันได้
สองตัว
ของตัวแม่ลูกล่ะ
19,000ก็ตกตัวเท่าไหร่ครับ
19,000 ตัวละ
ตัวละ 8,000 กว่าเอ้ยแม่นบ่ครับ
8,000 ครับครับตัวละ8,000 ที่150 บาท มันก็19,000เด้ อ้าว
บ่แม่นห้อยเชียน มันต้องเป็น 9,000 กว่า
9 2 10 89
9 2 18นะครับ ตกเลขเลยครับเด้อเนี่ย
ครับตกเลขแล้วล่ะ
19 นะห้อยเชียนเนาะ
ครับครับ
19นะครับแม่ลูกลูกเป็นลูกสาวอ่ะที่นี่
ต่อตามได้
อันนี้ไทยแท้แล้วนี่ก็ได้ครับอีลาน้อยนะเอ้ยนางแม่เขานะ
ผมนี่ว่า ครับ แต่ลูกเขาดี ลูกเขาทับหลอด
เขาบีโอ้ลูกหลอดดิครับ
ลูกหลอด
โอ้แดงดีเอ้ยอีลานี่ยาวเนาะ
เหงา
ลูกแรกคือกันบ่ครับ
ลูกแรกนี่มาว่าหลายที่ตัวนี้
เท่าไหร่ครับแม่ลูกนะ
ว่า 15,000 หนึ่ง ก็คุยกันได้
15,000 ก็ตกตัวได้ 7,000 กว่า
7,500
ลูกเป็นลูกสาว
ลูกสาวคู่กัน
อีหลานี่ก็ยังไม่ได้ผสมหมดเนาะ
ยังมาทำผสมทักตัว หัวลามอยู่ตรงหนา คนกับสังเกตการ
แต่ว่าก็อยากจ้อยเนี่ยเดี๋ยวเนาะแม่เขาก็ได้แม่ลูกอ่อนอ๋อลูกหลอดดีครับน่ะ
ตรวจเขา
ลูกเป็นลูกสาวโอ้แดงดีด้วยนะพ่อเชียน
เราก็หักแปดแม่มาหลายโพด
ได้แม่หน่อยนึงเนาะได้แม่สีคือจะได้พอ
กี่ได้พอ
ได้มาสองโคมอีหลานี่19กับอีหลานี่ 15 15ได้สองตัว
15
พี่น้องจะค่อยโทรมาถามแล้วเบิ่งครับว่าขายหรือยังคันว่าขายก็ ต่อเรามาห้อยเชียนขอเบอร์ครับ
ครับ 0884836088
ห้อยเชียนหนังนกเขาเด้อครับเด้อนะครับ
ครับครับ
มันมาเด้อห้อยเชียนเด้อ
ครับผม
ให้ได้ยกทั้งสองเลยครับมื้อนะ
แต่ลูกเขาน่าจะไปก็แม่หมดทุกตัวแหละ
สีก็ได้สีเข้มกว่าแม่อยู่
ได้เครื่องได้อย่างติดโบสพร้อมทุกอย่างน่ะ บ่มีตำหนิ
รับประกันเนาะห้อยเชียนเนาะ
ไม่ครับรับประกัน ได้อย่างมือแน่นน่ะแล่นใช้ของลูกเขานะ <laughs> มันบุกบ่ทันได้
ตามภาษาเด็กน้อย ตามภาษาเด็กน้อยแต่ว่าลูกตัวนี้นั่นถึงว่าหักติดแม่มาหน่อยนึง
แปดแม่หลายพูดพอดี
สีได้พออยู่
ตัวนี้ลามเชือกลามคอได้
ลูกอะติครับ
ลูกสาวเขาเนี่ย
อ๋อ
แม่เขาก็ลามเป็น ได้ ทางหนุ่มแล้วล่ะนี่ก็ได้
พ่อพงแม่บนจากหนองบัวขาวพ่อพง
ครับผม
ทักทายพี่น้องทั่วโลก
ครับ
บ่คือบ่ลุงเสียกันหนาวมาบ่หนาวหรือมันน่ะ
บ่หนาวอะไรหรอกครับเพราะดีๆนี่ละ
หมู่เพิ่นคือประกันนั่งผิงไฟเบิดทุกคนซั่นน่ะ
ครับ
แต่หลวงพ่อได้หยังมามื้อน่ะ
เอ้ยหมอสาวครับสาวน้อยสาวใหญ่
สีสาว อีหลานี่เป็นสาวใหญ่
อันนี้เป็นสาวใหญ่พร้อมจะทับว่าล่ะ
มีโอกาสใกล้ที่ขึ้นแล้วสาวใหญ่นี่หัวโล้นแล้วพ่อเนาะ
พร้อม หัวโล้นครับ
เท่าใดพ่อสาวใหญ่น่ะ
สาวใหญ่14,000ครับเปิดไว้
ความสูงแล้วเด้พ่อ
ความสูง130กว่า
130กว่า เป็นงัวสาวนี่ได้อเนี่ยตัวลาตัวที่สองตัวนี้
หลายตัวนี้9,000
9,000อันนี้ได้อายุเราพ่อ
ฮะ
อายุเรา
อายุก็ที่8 ปีนี่ละ
แต่ว่าโอ้เขากำลังโพอีหลานนี่บ่โลดเลยครับเขากำลังโพ
เขากำลังโต ท่านจัง
ร้อยเท่าไหร่พ่อ130พอได้บ่
ประมาณ120
นางนวลได้เนี่ยพ่อนี่นางหนาน้อย
อันนี้8,000
อ๋ออีหลานนี่สาวน้อย
8,000 อันนี้ก็9,000ตัวอยู่ท้ายนะ
อีนางนี่อ๋ออีไทยนี่ 9,000
หน้าเท่าไหร่ หน้า14,000
มาพงเอาเบอร์ก็ได้คุยกับเรามา
ครับ
เราก็ยินเบอร์อยู่นะเอาเบอร์มา
063
063
589 589 8236ครับ
พ่อผมแม่บนบ้านหนองบัวขาว
ครับผม
อีหลานนี่9,000พี่น้องกำลังขึ้นเบิ่ง เช็คเบิ่งครับกำลังต่อกันอยู่ มาเจอห้อยนางห้อยนางเอาทักทายพี่น้องทั่วโลกนะ
จ้าหวัดดีจ้า
ห้อยนางเป็นลูกสาว
จ้าพ่อม้าจ้า
พ่อใหญ่หมาหรือพ่อมาเด้อครับเด้อนะครับห้อยนางได้มาจากตัวมันนะ
ได้มาสามตัวจ้า
สลัดอยู่นี่ใส่
นั่นเด้
โอ้สามตัวเตี้ยโอ้สามตัวน้อยๆเอาตัวนี้ก่อนเขากำลังเบิ่งน่ะ
จ้า จ้า ตัวนี้อัน
เป็นอะไรครับเป็นสาวตีนะ
เป็นสาวจ้าห้อง13
13ได้อย่างเดือนแล้วห้อยนาง
ใกล้ครบปีแล้วด้วยเนี่ยจ้า
อายุแล้ว เอ้ยก็แดงดีเด้เนาะ
จ้า
แดงดีงอสาว
จ้า
เครื่องดำดีอยู่ครับนมเป็นไงห้อยนางมึงดู
นมมัน
นมซีบ่นมซีเนาะ
จ้า
ห่างกระดิ่งเราอยู่13เนาะห้อยนางเนาะ
จ้า
ทีนี้อันนี้ได้ยืดอยู่ในกระไตเด้บักลาเตี่ย ผู้หรือแม่ครับเนี่ย
ตัวผู้
อ๋อนี่ตัวผู้ ตัวผู้ว่าเท่าไหร่ครับ
11จ้า
11อ๋อบักลาเนาะสีแดงดีเด้เนาะอันนี้ได้ยืนคิ้วเอียงอยู่นี่เด้
จ้า อันนี้12
อันนี้ผู้หรือแม่ครับ
แม่
อ๋อ โอ้เลยมาแต่สาวน้อยกับหนุ่มน้อยแล้วมื้อนี้ไหม
จ้า
เป็นจังได๋นมเป็นไงครับ
นมกะทิเต้าอยู่นะ
นมซีเนาะดีเด้ออ๋ออ้วนองป่องดีเท่าไหร่ฮะ
<laughs> ไทยแลนด์
ใหญ่กว่าไทยอยู่น้อยนึงอยู่ดอก
นะ แมนอยู่มันออก
เครื่องเป็นไดเครื่องดำบ่ครับ
จ้าดำอยู่จ้า
13 11 12นะครับ
จ้า
มาให้นางเอาเบอร์มาเนี่ยมา
0833816822จ้า
พ่อเบอร์พ่อมาเลยครับเด้อ
จ้า
ให้นางมันมาเลยครับเด้อ
จ้า
แดงดี103ตัวอยู่มันนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง หัวของพ่อเนียดเลยครับ พ่อเนียดได้มาสาวหนึ่งตัวนะหมดแล้วพ่อเนาะ สาวตัวนี้ถ้าได้พ่อปีเท่าไหร่แล้วนะอายุเราอะ
เข้า2 ปีแล้วครับ
สองแล้วเตี้ย ถ้าได้ผสมหรือยังคุณพ่อ
ยังครับ
หรือว่าเขาใกล้ได้คืนแล้วบ่
ครับที่ขึ้นแล้วใกล้จะขึ้นแล้วได้ครับ
อ๋อ แดงเดียงเราอยู่เท่าไหร่ครับเพิ่นถาม
16,500ครับ
ฮะ
16,500
16กับอีก500เอาเบอร์มาได้พ่อเนียดมา เพื่อพี่น้องกำลังต่อเราอยู่ค่อยโทรมาถามเราเด้อครับนะ
มันสมเท่าไหร่
16,500นะครับเปิดแล้วครับ16,500นะ
ครับ
แดงดีของเราอยู่หางก็ดีบ่ได้มีตำหนิติคนหรอกเนาะพ่อเนาะ
ครับผมมีแต่หนาแดงอย่างเดียว
เอาหน้าแดนเตี้ยเดี๋ยวค่อยเบิ่งเครื่องดำยังดีเอาเบอร์ก่อนเด้อครับเบอร์พ่อเนตรก็0657215539นะพ่อเนาะ
ครับ
พอหน้าแดนหน่อยนึงเด้อครับเด้อ มื้อนี้ห้อยแมวเราได้สาวน้อยมาสองสาวเนาะห้อยแมวเนาะ
ครับผม
เอาล่าตัวเขากำลังเบิ่งอยู่นี่น่ะได้จักเดือนแล้วเนี่ยล่าตัวนี้ครับนะ
ชนแล้วเหรอครับได้แล้วครับ
ปีแล้วบ่
เปลี่ยนเดือนมีแล้วเหรอครับ
สีก็แดงแสดงเราอยู่
สีแดงดีคุณเชียงดีพี่
เขา เครื่องดำทั้งสองตัวว่าหลายเท่าใดเห็นน่ะห้อยแมวน่ะ
ขายยก 23,000
ออกสองตัวน่ะ
ครับ
2 23
ครับ
เป็นตัวเท่าไหร่ละ23ครับหมื่นเท่าไหร่10,500
ตัวละ หมื่นกับอีก500 11,500
11,500เสมอกันดีเนาะ
เนี่ยถ้าแยกก็จะเป็นอีกมีอยู่จากน้อย ขายยก
พี่น้องแกงค่อยโทรมาถามเราเด้อครับ
คุณเชียงดีครับ
มาถ้าเอาเบอร์มาเนี่ยมาให้แมวมา
0983460287ครับ
พี่น้องไปโทรมาถามเราเบิ่งเด้อครับ
ครับผม
เพื่อเรายังบ่ขายก็ต่อเรากันบ่ไกลก็ส่งให้ได้อยู่ครับนี่ก็ได้
กินยาดี
มันมาได้ให้แมวเด้อ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ คุณดีๆเลย
นิสัยดีป่ะเตี้ย
ดี
สีก็พาของเราอยู่ครับสีแดงอยู่
เอากระจักแล้วก็บ่รู้กันเนาะก็บ่ว่า
จักให้เจ้าห้องก่อน
นมซีอยู่ครับนมซีอยู่ อ๋อพ่อบุญได้มามื้อนี้ผู้อีกตัวพ่อ
ผู้ตัวนึงครับ
ผู้ตัวเดียวบักลาผู้นี้เท่าไหร่พ่อบุญ
8,000ครับ
8,000ที่นี่เอ้าลาตัวเท่าๆนี่ได้นี่นั่นพ่อว่าอยู่น่ะ
ตัวนี้ตัวแม่ครับ
ลานี่ว่าเท่าไหร่ครับ
9,500ครับ
9,500นางนวลเด้อพ่อ
17,500ครับ
นางนวลนี่ท่านที่ท้องหรือยังครับ
ท้องแล้วครับท้องทั้งสองครับ
จากเดือนแล้วพ่อท้อง
ท้องได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้ว
คือที่เป็นพ่อบ้านๆผสมแล้วพ่อเนาะ หลายเท่าไหร่พ่อสองตัวนะ
รายละ 17,500ครับ
17,500ต่อได้นะพ่อบุญเนาะ
ครับ
ครับเราได้มา4ตัวแล้วครับ3สาวท้องเรา2ตัวกับบักหลาน้อยตัวนึง
ครับ
พ่อบุญพอที่ขอเบอร์เลยเพื่อพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงพ่อมา เบอร์โทรศัพท์พ่อ
092-635-5212ครับ
พ่อบุญนะครับพ่อบุญมาจากบ้านไหนครับ
บ้านซับพะไว้ครับ
อ๋อซับพะไว้ใกล้ๆนี่เลยครับนะพี่น้องเคยโทรมาถามเราเบิ่งนะครับเพื่ออยากได้งัวบักหลาไปไว้ขุนหรือว่าหลาน้อยหรือว่านางนวลกับนางขาวสองตัวนี้ ค่อยต่อเราสองตัวนี้แล้วว่าผสมแล้วด้วยครับนะ อีนางแดงในเครื่องดำอยู่ครับ
นี่แหละสาเหตุที่ว่ายกหัวบ่ได้ คันบ่วิ่งวานออกมานอกบ่ได้
ที่ว่าพี่น้องก็เบิ่งราคางัวของพ่อแหล่แล้วมาจากบ้านข่าวนะครับไรมามื้อนี้ผู้สองแม่สองแล้วพ่อเนาะ
ได้มา4ตัว
เอาล่ะตัวนี้ก่อนพ่อนี่เฮากำลังเบิ่งนะ
ตัวนั้น10,000ครับ
10,000เป็นสาวน้อยประมาณจะเดือนแล้วเนี่ยพ่อ
ประมาณ10 เดือนได้อยู่
อันนี้คือที่เป็นบ้านๆครับไอ้หลานนี้เด้อนะครับ
ที่ตัวนี้ 7,000ครับ
7,000
ใส่เมาเนี่ย
แต่ว่าเขาที่โพทั้งสองแล้วพ่อเนาะตอนนี้เขาน้อยอยู่อีหลานนี่ 7,000ที่นี่บักหลาสองตัวได้พ่อ
อันนี้ตัวละ 7,500ครับ
เอาไปขุนเนาะพ่อเนาะเอาไปไว้ในคอก ขณะเลี้ยงไว้อย่างน้อยขณะอ้วนขึ้นก็จะมีโอกาสได้กำไรดอกครับนี่ก็ได้ พ่อแหล่เรามาจากบ้านเข้านะครับและเป็นเจ้าของตลาดนัดโคกระบือพร้อมเพื่อพี่น้องอยากเห็นของจริงนะครับเพื่อเรายังไม่ได้ขาย
ครับ
มือเคยเบิ้งของพ่อเราอยู่บ้านข่าวนะครับที่เปิดอยู่วันพุธกับวันเสาร์มาพ่อแหล่ขอเบอร์เลยครับ
086-247-0525
พ่อแหล่จากบ้านข่าวเลยครับแล้วโทรมาถามแล้วเบิ้งว่าขายหรือยังครับสาวน้อยสองตัวนะคันว่าขายก็ต่อเอานะพ่อเนาะ พ่อแลนหมานนะครับเด้อ
ครับผม
หมาน แข้งขาดีของเราอยู่อ้อมล้อมของเราทั้งสี่ตัวแล้วครับนี่ก็ได้
ครับ ตำหนิตีคนบ่มีครับรับประกันให้
ครับ ลาน้อยสองตัวนี้เครื่องดำทั้งสองนะครับ พอพี่น้องเอาเบิงงัวเลี้ยงอีกชุดหนึ่งนะครับของห้อยเรามาจากแถวหนองบัวขาวเขานี่แหละครับนะ อันนี้เป็นงัวสาวป่ะครับนะหลาตัวเขากำลังเบิ้งกันนะ ประมาณเท่าไหร่ครับจากปีแล้วอายุแล้ว
ที่ประมาณ สักถึงสองแล้วครับ
ใกล้แล้วเนาะเบิ้งเราใกล้ได้ขึ้นแล้ว เอาไปเลี้ยงก็ได้ได้อีหลาเนี่ยครับนะ ตามที่เบิ้งนี่นมซีอยู่เท่าไหร่ครับห้อยเปิดไว้อีหลาตัวนะ
ตัวละ2,000นี่คู่น้อยนะครับ ตัวละ12,000
อีหลาตัวนี้ก็12,000บ่ครับที่เขาเบิ่งอีหลา12,000แล้วใส่ตัวใดตัว12,000นี่ครับตัวท้ายแต่
ครับ
อ๋อตัวท้ายตัวเด่นนี่ก็12,000อันนั้นไงนี่ได้นะเนี่ยตัวท้ายนะ
8ครับ
ท้องนี่ยังครับ
ท้องแล้วครับ
จากเดือนแล้วห้อย
ประมาณ4 เดือนครับ
อ๋อท้อง4 เดือนท้องบ้านๆนะครับเนาะ อ๋อ ส่วนสาวสองสาวนี่รายละ12,000ราคาเปิดแล้วครับครับในห้อยเพิ่นก็ต่อกันอยู่หักค้ากันอยู่หลายบาทอยู่ส่วนอีหลายละ18คันบ่ไกลส่งให้พี่น้องเลยเนาะจาก 30-40 กิโล มาผมที่คอเบอร์ที่นะห้อย
ผมบ่พกโทรศัพท์ครับ
เอาเบอร์ผู้ใดเบอร์พ่
เบอร์ไปลง
อร้องเนาะ เดี๋ยวที่ขอเบอร์โชเฟอร์แล้วให้ มาพ่อร้องขอเบอร์นะครับเบอร์โทรศัพท์
0872625704
พี่น้องเคยโทรมาถามแล้วเบิ่งนะครับ
ครับผม